อันนี้ก็อยู่บริเวณวัดพูสะเหลา ขึ้นได้สองทางคือเดินขึ้นบันได100กว่าขั้น แล้วก็ขับรถวนขึ้นมา จะไกลซะหน่อยนะ นี่องค์พระใหญ่นะ หันท่าไปทางตัวเมือง Pakse นะครับ พระอาทิตย์ตกก็สวยนะครับ อันนี้องค์พระใหญ่ภูสะเหลานะ หันหน้าไปทางตัวเมือง Pakse นะ ข้างล่างนี่คือตัวเมือง Pakse นั่นก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะฮะ แม่น้ำโขง ก็เหมาะเป็นจุดชมวิวนะ ดูพระอาทิตย์ตกก็สวยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นก็โอเคฮะ สวยเหมือนกัน จากองค์พระใหญ่นะ เราสามารถเดินมาหรือว่าขับรถมาก็ได้ ตรงนี้ก็จะมีพระเรียงรายเลยนะ หลายหลายร้อยรูป ตรงนี้ก็จะมี เป็นหอพระ อีกหอหนึ่งผมไม่แน่ใจ ด้านข้างก็จะมี หอพระแก้วมรกต3ฤดูนะครับ อันนี้ก็สวย จากหอพระแก้วนะครับ เดินมาก็จะเป็นลานจุดชมวิวนะ จุดชมวิวตัวเมือง Pakse ที่เห็นนี่ก็คือแม่น้ำโขงนะ ฝั่งเราจะเรียกแม่น้ำของนะ